มาดิ มาดิ ตายอยู่ เดินผ่านตรงนี้นะน้อง อมแล้วนะ อมแล้วนะเพื่อน อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ เฮ้ย เทพจุติลงมาแล้วน้อง
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที
โอ้โหระยะ1,000 เมตรแต่ละตัว
ศัตรูไปด้วยกัน
ซิปด้วย ทำไมต้องเป็นคอมโบแรดกับเอลสูทุกรอบเลยวะที่กูเจอเนี่ย
人の心を知るために
บ่อยเหลือเกิน
視界の北、古今の異文を記す。
สวยอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป ฟังเอฟเฟกต์
人の生で最大の苦しみとは、愛する人の骨を埋めること。
เอ้าทำไมอยู่ดีมันวิ่งถอยไปวะ
別れのキロ。
เพื่อนฟิกงัดแล้ว แต่มันฟิกทันไม่งั้นน่าจะตาย
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เพื่อนแท็กกลางเวล4อยู่แล้วล่ะ จบไหนเนี่ย ทำไมเพื่อนมาจบล่างก่อนจะมาขายตัวนี้เหรอ
川を渡る者は皆
ได้นะมันฟิกเกอร์ไปแล้ว
この岸をさまよう。
แต่มันไม่สู้กูเนี่ยแหละ ตัวมันชนะทางกูหลายอย่างอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวนี้มันไม่สู้นี่ อาดีเฟน
โจมตี
มาดิ มาดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หมดนะ อุ้ย ฟิกแล้วยังตายวะ
罪は容赦せん。
อะไรฆ่าคลิปฆ่าไปเออนั่นแหละมันไม่ได้คลิปแล้วตัวหนึ่ง เอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า <laughs> แรงนะ กินมัน buff damage ดูไหม
ここに置け。
เอาไป ฟู
窮鼠も嘆け。
ไม่แหลมไม่แหลมเดี๋ยวโดนนี่ พูดปั๊บมาปั๊บเลย ไม่ทันวะ อ้าวสวย กูช่วยยังไงดี ได้แค่นั้นแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แลกชีวิต ปากระเมดคุ้มอยู่แหละ เก็บแตกเก็บแตก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์ไวเคลียร์ไว
川を渡る者は皆、この岸をさまよう。
ตัดเลือดด้วย มันดูดเลือดอะ แปลว่าฟ้าอย่างไหนเพื่อน
続縁を断ち切れ。落葉も復讐も二度と戻れない。
หืมหืมหืม
死と生は分かたれるもの。これ以上
หืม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 
とどまらないで。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
無謀を中止。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
この花を見し者、最後
แล้วมีเสียงกลองเลยนะเป็นเอฟเฟกต์ โคตรเท่
中止。罪は容赦せん。
โหแต่บนเสียเปรียบขนาดนั้นเลยเหรอ รีบเคลียร์
人のせいで最大の苦しみ。
แตกไหม
愛する人の花を。
แตก แต่รอดยังไง แลกป้อมเฮ้ย นั่นไงว่าแล้วแต่มันต้องหลบอย่างนั้น เฮ้ย เอ้าชิบหายดิ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยซีเดียวโคตรโหด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยมันมาล่างแล้วเพื่อน
พร้อมแล้ว
ได้ไหมนะ
無謀を中止。罪は容赦
โอ้ยเรียบร้อยยังไม่เพน กูลอยล่างยาวได้ไหมเฮ้ยกลางกลาง
กำลังไป
川を渡る者は皆、
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
แทงแทง ไปแล้วจ้า บู สุ่ง
An ally has been defeated.
今月の夜が別れを照らし、
ไปกลางป่ะโผล่กลางแล้ว
Onslaught.
เราไปต่อครับเราไปต่อครับทุกคน ไปต่อ ไปอะไรอ่ะความแตกแล้วลาก่อน
Team has destroyed a
เอ้ยกูโดนไปแล้ว รีบหายตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดาบแดงเลยเหรอ กันเวท ตัดเลือดอะไรน่าจะคุ้มกว่าป่าวะ พอเพื่อนแม่งไม่น่าออกไงออกเลยค่ะ แรดไม่น่าออก ตัดเลือด อุ้ยเกือบตายอยู่นั่น
悪事を止めよ。
ฟัน ปล่อยกลางเลยไหมหรือยังไง โบนาน่าปล่อยเสร็จแล้ว
続縁を断ち切れ。
เอ้า ชิบหายตายไหมนะ ตายอยู่ เดินผ่านตรงนี้นะน้อง ไปก่อน ฮึบ ยก ฟัน ตายอยู่ดิไอ้เหี้ยหล่อแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยหล่อมากๆเลยอ่ะโหโดนคู่ปรับตลอดการวิ่งมาต่อยทีเดียวตายอมแล้วนะ อมแล้วนะเพื่อน อย่าอมอย่าอมถ้ามันขมคอ เฮ้ย อุ้ยแล้วมันเหยียบกูแล้วเนี่ย สวยเพื่อน nice ball
古今よ
และไม่ตายด้วย
生も死も今はない。休戦を嘆かず、三途に帰れ。
Your team has destroyed a tower.
見し者、細胞解除。
Your team has destroyed a tower.
古今の遺品
Your team has
เฮ้ยมึงจะจบกันเลยเหรอ มันทำได้จริงเหรอเพื่อน เฮ้ยจริงจัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จบเลยเดี๋ยวไฟเดียวจบเลยเหรอมันยืนส่งสติกเกอร์ติ้ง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 ใส่ โคตรงง โอเคก็จบลงด้วยที่5แม่งเล่น Charlotte ทีไรได้ที่5ทุกทีเลย โอเคถือว่ามีช็อตสวยหลายช็อตอยู่